แห่ขอโชคพญาวัวแรกคลอด ลักษณะตรงตามตำราโบราณ เจ้าของบอกเจอแค่1ในล้าน ผู้สื่อข่าวได้รับแจ้งว่าที่บ้านดู่ ตำบลหนองบัวบาน อำเภอรัตนบุรี จังหวัดสุรินทร์ มีแม่วัวออกลูกมาเป็นเพศผู้ สีน้ำตาลแดง มีลักษณะแปลก มีสีขาวด่าง5แห่ง ซึ่งชาวบ้านต่างเชื่อว่าเป็นพญาวัวมาเกิด และจะให้โชคลาภกับเจ้าของและคนในหมู่บ้าน จึงได้เดินทางไปยังบ้านเลขที่ 178 หมู่ 4 ซึ่งเป็นบ้านเจ้าของวัว ตามที่ได้รับแจ้งมา โดยพบกับนายสำราญ อายุ 62 ปี ซึ่งเป็นเจ้าของวัว ได้พาผู้สื่อข่าวไปดูที่คอกวัวซึ่งอยู่บริเวณหลังบ้าน นายสำราญเปิดเผยว่า ตั้งแต่ได้ลูกวัวตัวนี้มา ตนก็รู้สึกว่ามีเรื่องดีๆเข้ามาในครอบครัว ซึ่งหลายคนบอกว่าลูกวัวตัวนี้เป็นพญาวัว โดยมีลักษณะต้องตามตำราโบราณ มีสีขาวด่าง 5 จุด คือที่ขาทั้ง 4 ขา ที่หาง ที่อวัยวะเพศ ที่โหนก และที่หัว ซึ่งแปลกจากตัวอื่นมากๆ และมีลักษณะแข็งแรง ฉลาดปราดเปรียวมาก